สวัสดีครับผมวันนี้ผมเอาของเล่นมาให้ดูนะผมเป็นของเล่นไดโนเสาร์นะผมเนาะเล่นไดโนเสาร์นะผมเนาะ ตัวนี้ได้มาจากงานเหมานะผมนะนี่ ขนาดตัวค่อนข้างพอดีนะผมประมาณไม่เชิงแบบก็ใหญ่อยู่แต่แบบ มันก็ใหญ่เนาะ <laughs> มันเป็นแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันหนักนะผมเนาะ เป็นยางในตันทั้งตัวเลยผมนะคือแบบหนักอะคือมีน้ำหนักอะผมเนาะคือมีน้ำหนักเลยนะตัวนี้นะนี่ นี่ผมเป็นเป็นไดโนเสาร์ที่ที่ผมเล่นมาคือสวยที่สุดแล้วนะผมนะเพราะปกติผมไม่ได้เก็บของเล่นไดโนเสาร์ไม่ได้เก็บเลยผมอะ ก็คือไม่ได้ชอบไม่ได้อินอะไรกับไดโนเสาร์เท่าไหร่นะผมนะแต่นี่มันได้อันนี้คือซื้อของซื้อของเล่นมาแล้วมันติดมานะผมนะก็เลยแบบเอามาให้ดูนะผมนี่ มันติดมาด้วยนะผมนี่ตัวนี้นะ นี่ผม หน้าตาผม เป็นงานหนักๆเป็นโมเดลตั้งโชว์นะผมเนี่ย ตัวนี้มีลูกเล่นนะผมนะ มีลูกเล่นคือปากขยับได้นะผมนี่ ดูปากขยับได้ด้วยครับผม มันเบลอขออภัยนะกล้องผมมันห่วยแตกนะ นี่ปากขยับขึ้นลงได้ผม วัสดุเป็นยางหมดเลยครับผมนี่ปากขยับได้นะนี่ โอเคครับ เหมือนไหมครับผมว่าเหมือนนะเนี่ย เหมือนไดโนเสาร์จริงๆเลย เนี่ย หน้าตาพี่แกแล้วก่อนนะแต่มีสีเลอะนะผมนะไม่รู้เป็นงานอะไรนะผมนะ ไม่รู้เลยอะ งานจีนน่าจะเป็นงานจีนหรือเปล่าเนี่ยดูดิมันจะ สีก็ยังลงเลอะเลยครับผม ยางตันๆหนักๆนะผมความสูงความความสูงความอะไรเดี๋ยววัดดูเดือนนะครับ มาดูความยาวนะครับ ความยาววัดจากหางผม ประมาณยี่สิบเซนนะผมประมาณยี่สิบเซนนะวัดจากจากนี่มานี่นะผมยี่สิบเซนนะ ถึงหางของมันนะดูจากตาผมนะไม่ได้มูผ่านกล้องนะผมโอเคประมาณยี่สิบเซนนะสูงนะผม ความสูงอยู่ที่เอ่อ ประมาณ สิบหกเซนนะผมประมาณสิบหกเซนนะความสูงประมาณสิบหกเซนนะครับผม ความสูงประมาณสิบหกเซนนะตัวนี้นะนี่ อ่า ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมนะเอามาให้ดูรายละเอียดเล่นเฉยๆนะนี่ รายละเอียด ดีเทล ใต้ตีน อืม ก็มีประมาณนี้สำหรับไดโนเสาร์ตัวนี้นะวันนี้ก็ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เท่านี้แล้วกันนะครับผม วันนี้ขอกราบลาไปครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะสำหรับไดโนเสาร์